สวัสดีกันอีกเช่นเคยครับ เอ้าวันนี้มาดูทีมงาน สุรัตน์โคกหนองนาหน่อย เอ้าคนครับสวัสดีหน่อยวันนี้เลยสวัสดีครับ
ครับผม
เพิ่งมาถึงบ่
เพิ่งมาถึงครับ เราพรุ่งนี้เลย
คุณตรงไหน
นู่นครับนู่น
นู่นเลยเหรอ
มีตรงกลางก็มีบ่อใหญ่แล้วบนนู่นอีก ติดนู่นฝั่งนู่นก็บ่อเล็ก
กี่ไร่3 ไร่เหมือนกันนะ
3 ไร่
3 ไร่
ตรงนี้จะลึกอยู่7 เมตร
7 เมตร
ดูบ่อ7 เมตร ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า <laughs> ไปเจอดินดานก่อน
น้องเจดน้องเจด
เจอแต่ดินดานเลย
คนขับแมคโคร นี่ครับ แม่นึกว่าได้ขุดวันนี้เราก็มาจะมาดูหน่อย
มาถึง
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะ
ครับ ตอน5 โมง
แล้วเขาจะไปเอา XCMG มานี่ด้วยเปล่า
น่าจะย้ายไปห้วยสำราญ
ห้วยสำราญ
ครับเห็นว่าจะไปวัดพรุ่งนี้
อ๋อ เหรอ
ครับ
นี่ครับ ทีมงานไอ้ได้กี่โคกแล้วนี่
โอ้หลายแล้ว
ลายนะ
ครับ 20 กว่าแล้วมั้ง สุรินทร์ทั้งบุรีรัมย์
อันนี้มาลงเขต2 ชั้นครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว ก็แวะมาเยี่ยมเยียน นี่ครับ เป็นไงบ้างรถขุดโกเบโก้ ฮะ
ใช้โหมดสูงสุดเลย
ใช้โหมดสูงสุดเลย
โหมดธรรมดา
อ๋อใช้โหมดสูงสุดเลย ตัวนี้เป็น รุ่นใหม่ล่าสุดมั้งเนาะ
ครับตัวใหม่ตัวนี้มัน ไม่มีกล้องหลัง
อ้าวทำไมไม่มีกล้องหลัง
มันมีตัวตัดสเปคมาอีกดิตัวนี้ไฟท้ายก็ไม่มี
อ๋อ
ไฟท้าย
รุ่นล่าสุดก็จริงแต่ว่ามัน
มีกล้องหลัง
มีตัดสเปคอีกเหรอ
ครับ
อ๋อ
สเปคไม่กี่อย่างลดไป600,000
ลดไป600,000
เป็นไฟท้ายกล้องหลังด้วย
ลดไป600,000แต่ว่าตัดกล้องตัดไฟออกเนาะ
ครับ
ลดไปเยอะขนาดน่าเอากันนะ
น่าเล่นด้วย
โกเบโก้ครับผม โอ้โห รุ่นนี้นี่เรียกว่า ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะ ภาคใต้นี่ชอบมากเลยโกเบโก้นี่
มันประหยัดดีเลย
ประหยัดดีคล่องดีเนาะ
ครับ
นี่ครับ
เร่งประมาณ8เร่ง8
ฮะ
เร่งประมาณ8ขีด
เร่ง8
เปิดโหมดสูงสุดเลย น้ำมันหนึ่งถังทั้งวัน
เลอ อ๋อนี่ครับ
นี่แหละไว
ไปไหน <coughs> เดี๋ยว
3 โหมด 4
ห้องเก๋งใหญ่มาก นี่ โอ้โห ขึ้นมาแล้วนี่ นี่เอาไป ไหนถ้าเราปิดนี่มันจะดับใช่ไหม
ครับ
กุญแจ
ดับเลย
เดี๋ยวดูตั้งแต่เริ่มต้นเลย นี่ไหม
ครับ
ให้ปิด นี่
ครับแต่ปิดขณะนั้นวิทยุมันยังทำงานอยู่
เลอ
ครับ
อ๋อ
มันมีอยู่2ล็อก
<coughs> นี่เปิด อ๋อปิดแต่วิทยุทำงานเนาะ
ครับ
นี่หมดอันนี้อะไรเนี่ย
นี่
ความร้อน
ความร้อนกินน้ำมัน
เกียร์น้ำมันเนาะ
ครับ
อ๋อ แล้ว ถ้าสตาร์ทก็คือเปิดสตาร์ทเลยใช่ไหม
ครับบิดไปอีกสตาร์ทเลย
อ๋อมีโหมดอันนี้ S ให้เราติ๊กไปเลยบ่
นี่เปลี่ยนตรงนี้
เอาโหมดปกติ
นี่แหละโหมด standard
อ๋อ standard คือมาตรฐานใช่ไหม
ครับ
S อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ครับ มีอยู่3 โหมดนะ
อ๋อ E
เนี่ย
H
อันนี้หมดแล้ว
อ๋อ
มีอยู่3
อันนี้ก็เร็วช้าเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ความร้อนหรือเปล่า
นั่นน่าจะ
auto
ไอ
เร่
ครับนั่นแหละ
งดับ auto อัตโนมัติ นี่ปัดน้ำฝนใช่ไหมเออ นี่เหรอ
น่าจะใช้ไอ้นั่นตัวนั้นเขาตัดออก
อ๋อพวกไอ้ ลายแยกบ่
ครับน่าจะใช่พวกเปลี่ยนปุ้งกี้อะไรเงี้ยเปลี่ยนปุ้งกี้เองน่าจะใช่เลย
อ๋อตัวนี้ไม่ได้ เอาลายแยกมาใช่ไหม
ครับ
เออใช่ ไอ้โหมดนี่อะไรไม่รู้
ไอ้พวกไอ้นั่น พวกตั้งค่า
อ๋อ เอ้าเป็นภาษาไทยด้วย
ครับภาษาไทยทั้งหมดถ้าเป็น XCMG ภาษาจีน
ใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอ้โหนี่เป็นภาษาไทยด้วย นี่ครับ
มี หมดยิ่งกดเข้ามันก็ยิ่งเยอะ
เออ แต่ว่าโหมดที่เราใช้ปกติก็
หมดนี่ครับแต่อันนี้มันเริ่มช้าแล้วใช้หมดนี่เลย
โหมด โหมด H นี่นะ
ครับ
มันจะไวเลยนะ
ไป
นี่ครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูดิ สตาร์ทเลยใช่ไหมนี่
ครับบิดเลย
โอ้เบามากเครื่องเสียงเครื่อง <coughs> ตอนนี้เราสตาร์ทแล้วครับ ก็พวกวิทยุอะไรก็อยู่ฝั่งไหน
ครับตรงนี้
อ๋อฝั่งนี้ใช่ไหมนี่พวกวิทยุพวกอะไร
ครับ
นี่ครับ วิทยุฟังใช้ได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้ครับแต่
อ๋อนี่เครื่องเสียง
มากเปิดแต่บลูทูธเอา
มีบลูทูธอะไร
มีมาหมดเลย
มีที่ชาร์จมีอะไรหมดเลยโอ้แอร์เย็นมากเลย นี่คือภายในครับ ดีครับ เรามานั่งอยู่ที่รถ ไม่พอเขียนเย็นแอร์เย็นมากเลยเนาะ
เอ็น
มีข้างหน้าด้วย แล้วก็มีข้างหลัง
แต่ฝนตกเนี่ยทำงานแทบไม่ได้ ฝ้ามันขึ้นหมดเลยเกาะเต็มเลยครับนั่นแหละ
มันเย็นจัดเนาะ เออ
กด 25ยังหนาว
ดีครับ ฮะ
แล้วฝนตก
นี่คนขับ ปกติมาถ่ายก็มีแต่ว่าทำงานนะครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ก็ได้มา ดูตอนจอดเลย เจอายุเท่าไหร่นะนาย
24
24เนาะ
ครับ
โอ้ เป็นแมคโครตั้งแต่เด็กเลย
ไม่แต่ขับจริงๆมันประมาณ2 ปี
แล้ว
ครับ ขับประมาณ2 ปีก็มาขึ้นกันนี้เลย
อ๋อ
แต่มันทำหลายอย่าง
ทำอะไรอย่าง
ทำถนนขุด
อ้าวแต่ก่อนครับของใครอ่ะ
อยู่ ขับแคทอยู่เท่าเกอยู่เมือง
อยู่ที่เมือง
ครับเมืองบุรีรัมย์
อ๋อ เด็กแถวบ้านด้วยแล้วมีคนขับว่างไหมสักคนหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลย เขาหากันเต็มอยู่
เพื่อ นั่นแหละเพื่อได้ขับพวก
เรา
ซีพี
หายากมากเลยคนขับตอนนี้
เออ อ่ะนี่ครับ โอ้โหนี่ก็ คร่าวๆคร่าวๆครับคร่าวๆนั่นแหละเดี๋ยวจะลองทดสอบ ระบบความคล่องตัวของเจ้าแมคโครดูก่อนครับเดี๋ยวจะทดสอบดู
ตอนนั้นน่าจะเป็นท่อ
ท่อใช่ไหม
ขอบทางน่าจะเป็นท่อ
เอาเดี๋ยวให้ถ่ายคลิปพี่หน่อย เดี๋ยวจะทดสอบดู
ใดมันนิ่งพอ
ยืนนู่นนี่ผมก็ได้ น่าจะเหมือนกันกับพวกปกติเนาะ
ครับเหมือนกัน
ครั้งแรกครับ เบามากเลยนะ
เบา
เดี๋ยววางเนี่ยขับได้เลยเนาะ
ครับนิ่มเลยแหละ ไว นาลอกเลยนาเขาลอก <laughs>
โอเค
นะ
นี่แรงมาก นาลอก
ลอกเมื่อ ลอกปีนี้บ่ ตรงนี้น่ะ นาลอกนาลอก เพิ่งน่าจะลอกปีนี้แหละนานี่
เออ จะไม่ต้องยกขึ้นเหรอพวกนี้
อันนี้ยกขึ้น มันแค่นี้แหละ
โอเคนี่ใช่ไหมไม่ต้องยกตัวนี้ขึ้นเนาะ
ไม่ขึ้นมันไม่ใช่รุ่นเก่ารุ่นเก่ามันขึ้นมาหมดเลย
สบายมากเลย
มันก็ตัด
โอเค
มืดโทรศัพท์มืด
โอ้ นี่ครับเรียบร้อยแล้วทดสอบแล้วแรง
ไว
ก็ได้ทดสอบแล้วเมื่อกี้ เป็นว่าใช้ได้เลยครับ
ซันนี่ก็เบา
ซันนี่
ใช่เบา
ซันนี่ปั๊มก็แรงนะซันนี่
ขับไป control หนักซื้อเลย
ซันนี่เหรอ
ใช่ กลับมาครึ่งเดือนนี่ control เริ่มหนัก บางวันขับปวดแขนหมดเลย
เป็นงั้นเหรอ
ใช่ผมยังงงว่าขับแรกๆมันเบา
อ๋อแสดงว่าเคยขับซันนี่ไหมหรือเปล่า
ขับมาเลย มาเกะตรงเหมือนกัน
ซันนี่ใหม่เหมือนกัน
ลงเทเลอร์มาก็ขึ้นขับ ขับไป control แข็ง ดึง slope นานๆปวดแขนเลย
เกือบจมแล้วเมื่อกี้
ซันนี่
ดีถ้าดินมาเลยจมก็เลยลากอยู่เลยทีนี้
นาพึ่งโลก
<laughs>
เยอะแต่ดินโลมในแถวนี้นะ ปีนั้นชนรถเกี่ยวผ่านถนนนี่เลยก็ไปจมอยู่แถวรถไถเกี่ยวไอ้รถไถก็ปั่น
ท่อบ่
เป็นจมบนถนนเลย ขับไปลากๆไปจม
โอ้เจได้กระท่อม นอนสบายเลยตรงนี้
ผูเปนอน
กะว่ากี่วันเนี่ยขุด เสร็จเนี่ย
กะน่าจะประมาณ5 วันเลย
5 วัน
ครับ
3 ไร่นะ
ทำได้ ต้องถอยดิน มาฝั่งนี้
ต้องถอยดำเข้าได้ไหมนี่
น่าจะไม่ได้ถ้าดิน หญ้าขึ้นเขียวขนาดนี้
โอ้โหดูดิ
ข้างบนก็น้ำเยอะ
นี่ครับ 3 ไร่เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับช่วงทำงานนะครับผม คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับ